ถ่ายทอดสดไฟหยุดโลก บัวขาว VS แสนชัย ศึกไฟหยุดโลกของสองเพื่อนรักอย่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัยพีเค แสนชัยมวยไทยยิมในศึกซูเปอร์ไฟ บี เค เอฟ ซี Thailand ห้า ที่พัทยาวันเสาร์ที่วันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่องทรูสปอร์ต สาม หกร้อยหกสิบแปด มวย บี เค เอฟ ซี Thailand ห้า Legend of สยาม เป็นการปะทะกันของสองตำนานนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ชาวไทยบัวขาวบัญชาเมฆเตรียมขึ้นสังเวียนสู้แบบมือเปล่ากับแสนชัยพีเค แสนชัยมวยไทยยิมภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting โดยจะชกกัน ห้า ยกยกละ สอง นาที เมื่อวานนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบหก มีการแถลงเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นชก หลังจากทั้งคู่ชั่งน้ำหนักผ่านฉลุย ในพิกัด หกสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม โดยเฉพาะบัวขาวบัญชาเมฆในวัย สี่สิบเอ็ด ที่ก่อนชั่งน้ำหนักจริงหนึ่งวันยังเกินอยู่ แต่เมื่อวันชั่งใกล้ หกสิบแปดจุดสาม กิโลกรัม ร่างกายฟิตเปรีย ส่วนแสนชัยพีเค แสนชัยมวยไทยยิมวัย สี่สิบสาม ปี น้ำหนักผ่านตามพิกัดไม่มีปัญหา ระหว่างเดินทางไปตรวจร่างกายกับหมอก่อนชั่งน้ำหนักมีปะทะบัวขาวเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไร ด้านบัวขาวบัญชาเมฆกล่าวระหว่างแถลงความพร้อมว่า ไฟต์วันนี้คือการพบกันระหว่างเขากับเพื่อนร่วมที่ที่รู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปีอย่างแสนชัยแน่นอน คำถามที่ถามมามีเยอะมากว่าจะชกกันจริงหรือขึ้นไปชกปาหี่ แต่ของจริงอย่างเขากับแสนชัยยังงงก็ใส่เต็มที่ลืมคำว่าเพื่อนไว้ข้างล่าส่ง บนเวทีคือเพชรตัดเพชรไม่มีใครยอมใคร โดยหลังจากแถลงข่าวเสร็จฝ่ายจัดนำทั้งคู่มาประจันหน้ากันบนเวที ก็ตามธรรมเนียมของนักมวยที่จะฮึดฮัดกัน ซึ่งทั้งคู่ก็มีเอาหน้ามาถูกัน ชนกกันบัวขาวเอามือจับคางแสนชัย ส่วนแสนชัยก็เอามือไปดึงหูบัวขาว เป็นสีสันพอกรุบกริบสำหรับคู่นี้ สำหรับการชกกันระหว่างบัวขาว VS แสนชัยชกกันวันเสาร์ที่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามรอยัลคลิฟโฮเทลพัทยาจังหวัดชลบุรี ถ่ายทอดสดทางช่องทรูสปอร์ต สาม หกร้อยหกสิบแปด ร่วมด้วยสองไฟสุดมันที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันคู่แรกในรุ่นสตรอเวทโบเดนแมนนักชกหญิงจากประเทศไทยพบกับฟานี่พลุมพีนักมวยไทยหญิงสัญชาติแอลเบเนียกรีซและคู่ที่สองชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นไลเวทสรันศรีอุ่มบูพบกับกฤษณะศรีสังพร้อมคู่ประกอบรายการ